ต้องมีคนพาไปอันนี้เป็นจุดที่เชื่อมเลยว่าใช่ลุงพลมีพยานเห็นว่าลุงพลไปเจอน้องและบวกกับเด็กขึ้นไปเองไม่ได้ความเชื่อของศาลทําให้ลุงพลวันนี้ถูกตัดสินอประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายคุณรุดมองเรื่องนี้ยังไงคือความสงสัยนะหลังจากคำพิพากษาเนี่ยความสงสัยก็มีมานานแล้วล่ะนะเดี๋ยวมีตลอดเวลามีตลอดเวลานะฮะตั้งแต่แจงข้อหาไอ้การสั่งฟ้องมาคำพิพากษานี่ก็ยัง เกิดความสงสัยครับความสงสัยไม่ใช่ความสงสัยของผมคนเดียวส่วนตัวนะครับเป็นความสงสัยของคนจํานวนมากแม้กระทั่งอธิตดีผู้อักษรก็สงสัยตอนท้ายอันหนึ่งด้วยใช่ไหมผู้อุกษรยังสงสัยหัวหน้าศาลยังสงสัยเลยก็คือสงสัยเรื่องราวที่เกิดขึ้นสงสัยนะฮะหลักของความผิดอาญาเนี่ยนการลงโทษผเบียรมันต้องสิ้นสงสัยใช่ไหมฮะจะลงโทษคนคนหนึ่งต้องสิ้นสงสัยเลยนะฮะว่าเขาเป็นผู้กระทําความผิดหนึ่งมีการกระทําความผิดเกิดขึ้นจริงครับ และจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดนั้นแต่นี่มันสงสัยทั้งสองสเต็ปเลยว่ามีการการะทำความวิอาญาเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าครับแต่สิเพราะว่าที่อบอกว่าน้องเดินขึ้นไปไม่ได้มันเป็นความเชื่อความเชื่อไม่ใช่ความจริงสามขวบเองนะมันก็ความเชื่อมันไม่คือมันไม่ใช่เป็นภาวะปกติแล้วก็เกินจินตนาการของคนปกติเวลาคนมนุษย์มันที่หลนใช่ไหมฮะเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในสภาพใดเดินแบบใดเดินหลายวันเดิน ใช่ไหมฮะเดินไปร้องไห้ไปดิ้นรนหาชีวิตรอดเห็นก้อนหินใหญ่ก็พยายามจะขึ้นไปเพื่อหาจุดพักมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้ครบับย้ำนะะค,คุณวิรัสคุณิคิดว่าเด็กสามขวบเดินขึ้นได้มันอยู่ในวิสัยผมใช้คำว่าอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงใช่ครับยิ่งถ้าเดินตามพ่อแม่ไปนี่ผมว่าได้เลยอ่าอย่างนี้เดี๋ยวจะเท้าความว่าทําไมผมดึงเข้าไปผมไปอนุคันวิการยุติธรรมนะฮะแล้วก็ไปกัน นะฮะสองต่อไตกับคณะเขาก็เดินขึ้นไปถึงจุดเลยนะที่พบศพน้องอใช้เวลาขึ้นก็ประมาณชั่วโมงมนะั้งลงสี่้านาทีอะไรประมาณนี้ครับนะฮะก็ก็เห็นผมก็บอกว่ามันเดินได้ขึ้นได้เลืนได้หลายคนก็บอกว่าเดินได้นะฮะไม่ตรงกับที่ตำรวจไม่ตรงต้งสติฐานมันเป็นความเชื่อแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเดินในภาพปกตินะครับครับอยู่ในวิสัยที่เดินได้ไม่ใช่เดินไม่ได้อย่างแน่แท้ครับบวกกับมีคนเห็นลุงพลในเวลานั้นอยู่ใกล้กับ ทางขึ้นเขาตรงนั้นประกอบกันได้ไหมว่าอ่ะคนละเรื่อง <acknowledging> ใช่ไหมคนละเรื่องกันเลยคืออย่างนี้เราดูจากคือที่ศาลพิพากษาลงโทษไม่ได้ลงโทษเรื่องฆ่าเลยนะถูกไหมฮะประมาทเพราะว่าตั้งข้อหาในฆ่าถ้าพฤติการเป็นไปตามที่กล่าวหาในการแจ้งข้อหาตั้งของตํารวจแต่แรกการฟ้องของอัยการก็คือว่าลุงพลเนี่ยแบกน้องชมพู่ขึ้นไปอาจจะสลบหรืออะไรก็แล้วแต่นะแบกขึ้นไป บนภูเขาก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงใช่ไหมครับน้องชมพู่ถูกตบสลบใช่ไหมน้องคงไม่ได้เดินอ่ะ,อะต้องแบกครับแบกขึ้นไปการแบกขึ้นไปไม่มีใครเห็นหนึ่งไม่มีใครเห็นก็สองดนเอติดไหมมันควรจะติดไหมที่บ,บ,นบนศพน้องชมพู่อ่ะ,อะหนึ่งชั่วโมงเหงื่อ,อไหลคย้อยอ้อชั่วโมงกว่า,วาด้วยผมว่าถ้าแบกอ่ะ,อะต้องติดกันอ่ะ A N A ของลุงพลกับของชพู่กควรจะมีไหมก็ควรมี ถ้าแบงขึ้นไปจริงใช่เดินไปชั่วโมงเป็นชั่วโมงทั้งติดที่เสื้อผ้าติดที่ร่างกายเนื้อตัวอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมแล้วก็ต้องลงโทษข้อหาฆ่าเป็นการฆ่าแบบเล็งเห็นผลก็คือว่าเอาไปปล่อยรู้ว่าปล่อยแล้วเดี๋ยวน้องต้องตายเพราะว่าใช่ไหมอดอาหารไม่มีน้ําไม่มีอาหารครับแล้วก็ฆ่าโดยไต่ตองนะคือวางแผนเลยก็คิดตั้งแต่ข้างล่างไงว่าจะไปปล่อยแล้วจะตาย แต่ตำรวจบอกไม่ได้ลงโทษข้อหานี้ตำรวจบอกเหมือนกับทำร้ายไปเลอพังเลอไปแล้วก็ไม่รู้ทำยังไงเก็เลยแบกน้องไปขึ้นบนเขาอืไม่ได้มีเจตนาฆ่าตั้งแต่ต้นเพราะว่าอาจจะเป็นลูงกหลานก็ถือเป็นเจตนาแบบเร่งเห็นผลแต่ไม่มีมูลจูงใจว่าต้องฆาตกรรมทําไมก็หาไม่เจอก็ไม่มีไงเมื่อไม่มีแรงเห็นผลเมื่อไม่มีแรงจูงใจมันก็เป็นข้อสงสัยอ่ะล้วสงสัยก็ต้องยกโดยหลักการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จําเลยไป ถูกไหมไม่เดีวคนจะคิดว่าคุณิรุ้เข้าข้างลุงพลนะเนี่ยพูดตามจริงตามหลักไม่เข้า,ข,า,ข,า,ข,าข้างไม่รู้มันจะเข้าข้างใครก็ไม่รู้ผมพูดตามเหตุตามผลแต่คุณพิรุตดูเหตุการณ์แล้วมันมันมีความสงสัยเยอะก็อธิบดีสารยังสงสัยเลยหัวหน้าสารก็ยังสงสัยใช่ไหมฮะไม่ใช่เฉพาะผมส่วนพิรุษต่างๆเช่นลุงพลบอกจะไปรับพระตอนกี่โมงแล้วให้การไม่ตรงกรันหรือแม้กระทั่งไปบอกคนที่เห็นลุงพลไปบอกให้เขาเปลี่ยนเวลานะให้ปากคำใหม่เอาใหม่ออยางเงี้ย เฮ้ยคนบริสุทธิ์ใจจริงๆเขาต้องไปเที่ยวแก้ไขคนนั้นคนนี้พูดเปลี่ยนแปลงมันว่ามันเป็นความที่อาจจะเข้าใจผิดคาดเคลื่อนอะไรกันถือเป็นสาระอะไรไม่ได้หรอกครับเฮ้ยก็หาว่าเขาไปขู่บ้างนะะอะไรเงี้ยลุงพ่อก็บอกก็ไม่ได้ขู่อะไรเพียงแต่ว่าคุณพูดไม่ตรงความจริงก็เลยไปบอกว่าพูดให้ตรงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ไม่ใช่หลักฐานที่จะนำคุณอย่าไปบอกว่าเห็นผมตอนน้องหายคุณ้ององเห็นผมตอนเจ็ดโมงเงี้ยมันก็เป็นเรื่องแปลกนะก็ผมไม่รู้ว่าเรื่องเวลานะผมไมราาายยลเอีีีน้้กว่ ความเชื่อไม่ใช่ความจริงอและพิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จพิรุธก็ไม่ใช่ความเท็จอพิรุธเป็นเพียงศกหน้าสงสัยแต่กรณีที่คุณพิรุธะฮะตำรวจเนี่ยระดับของพตคุมเองอืและใช้เวลานานหลายปีมันน่าจะมีความหนักแน่นนะค,คุมเองนะ่ะปัญหาเพราตลอคุมเองเนี่ยนะเป็นปัญหานา่ะเป็นปัญหาเพราะว่าพอคุมเองแล้วเนี่ยตอนแรกไปพูดใช่ไหมฮะพอทันทีที่พบศพมีการพูดเลยว่าน้องนะฮะ มีคนร้ายใจอัมหิตนู่นนี่นะฮะจะต้องจับตัวให้ได้นะถ้าจับไม่ได้ไม่กลับทำได้ไหมครับนะทั้งที่ยังไม่ได้มีการทำสำนวนชนะสูตรพิกศกเลยเพื่อให้ทราบเหตุแห่งการตายและพฤติการที่ตายอันนี้เป็นบทบังคับของกฎหมายนะที่สำคัญมากเลยนะเรืงง่องอะไรฮะก็คือการต้องมีการทําสํานวนชนะสูตรพิกศพก,ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่การชนะสูตรพิศพนะสํานวนชนะสูตรพิศพไม่ใช่ที่บอกว่าเห็นรอยจ้ำรอยแผลที่เป็นการตรวจ ที่สุดศพ uh huh. นะแต่ต้องมีสำนวนชนะสูตรพิสูจน uh ์ huh. ต้องจะต้องประกอบด้วยพยานแวดล้อมพยานเยอะะเลยแล้วไปสรุปว่า uh huh. เหตุที่ตายตายยางไงเช่นว่าขาดน้ำ uh huh. นะ,ะขาดอากาศอะไรกนแล้วนี่คือเหตุที่ตายครับ uh huh. แล้วก็เหตุที่ขาดน้ำขาดอากาศเนี่ยมันเกิดจากอะไรใครกระทําอะไรยังไงนี่คือพฤติการที่ตาย uh huh. ก็บอกมาทีว่าจากสำนวนนะถ้าทําสำนวนก็ต้องบอกว่าน่าเชื่อว่านะฮะเนะี่ยใครกระทาให้ตายเส้นผม อันนี้ตำรวจบอกนี่หลักฐานเด็ดเลยเส้นผมถูกหั่นบนที่ที่ศพบนเขาลักษณะเหมือนกับที่เจอในรถอุบลอื์ตกที่เกิดเหตุและก็ไปตกอยู่ในรถที่เกิดเหตุเก็บไว้เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะเอาก็โฮงตอนครั้งแรกนะอแต่มาเจอในรถเนี่ยเมื่อไหร่ผมว่ารู้สึกจะเป็นเกือบปีนะไปค้นรถอะจาได้ไหมฮะแต่รถไม่่อยล้างไงไม่ไม่ก็เกือบปีนะไม่ใช่ว่าไปค้นในวันแรกๆนะครับนะไปนู่นไปนี่ รวมมูลวุ่นวายมาเกือบปีอ่ะแล้วถึงเป็นคนรถก็ถึงเป็นคนรถแล้วประเด็นไฮไลท์ที่สาคัญคือการค้นรถต้องชอบด้วยกฎหมายการจะปเก็บพยานหลักฐานนงั้นนะฮะต้องชอบด้วยกฎหมายการเข้าไปค้นรถเขาเนี่ยเขารู้เห็นยินยอมไหมเขามาตรวจสอบควบคุมด้วยไหมถ้าบอกไปเดี๋ยวคุณก็ทำลายหลักฐานสิเอ้ยไม่ใช่ก็ทำลายไม่ได้ก็เราก็คุมอยู่นี่ดูอยู่ก็ไปขัดวางไม่ได้ก็คนเลยก็แจ้งเขา นะแจ้งเขาว่าเราจะาตรวจคน้นรถนะจะต้องใช้หมายสารผมก็ไม่แน่ใจว่ารถจอดนอกบ้านหรือในบ้านนะยิ่งถ้าในบ้านยิ่งต้องมีหมายสารนะาแล้วคนข้างนอกนี่ยิ่งจะไปงัดเงินงรถเขาก็ผิดนะไม่แต่ในครายภาษามีบอกเลยนะว่าผมเนี่ยตรงนี้เป็นประเด็นน,นะอไ,อไอสิงโครตอนนี้เราไม่ไม่ไมีไม่รู้จะไปเถียงเขาอ,อะไรยังไงหรอกนะไอเทียบกันเนี่ยแต่ประเด็นนี่ว่าการเก็บเนี่ยมันชอบไหมถ้าเก็บไม่ชอบจบ มันต้องจบเลยไม่เอาไปฟังเลยถ้าถ้าถ้าเราฟังการได้หลักฐานมาโดยวิชอบนี่อันตรายมากนะคุณเสเียนเพราะมันเป็นวิทยาศาสตร์โดยเพราะยิ่งวิทยาศาสตร์ยิ่งอันตรายเลยถ้าวิ่งวิทยาศาสตร์เนี่ยการเก็บของคุณต้องชอบเลยเพราะว่าพอมันชอบแล้วเนี่ยถ้ามันใช่มันจบเลยความผิดมันมันยืนยันข้อท็จจริงความจริงได้ซึ่งในตรงนี้ทางฝ่ายรูปพลก็คงจะหยิบขึ้นมาว่ามันไม่แน่นอนต้องหยิบแน่นอนหยิบก็ว่าใช่ไหมเปล่าโดยกฎหมายเนี่ยนะฮะ ผู้สาลที่รับผิดชอบสำนวนก็มีอำนาจเต็ม <ฮะ S 2> ถึงใครจะพูดยังไงก็ตามเห็นตัวสำนวนสิบรอบยี่สิบรอบแต่ก็เป็นดูพินิษเป็นอำนาจตามรัฐธรรมนูญตามธรรมนูญศาลก็ไป่น่าไม่ได้ดแต่มันก็แปลกนะ,<ฮ>ะคุณคุณเสถียงเคยเห็นมาขนาดที่ดีเขียนไว้ว่ายังไม่สยังที่ไม่สิ้นสงสัยหัวหน้าศาลก็บอกไม่สิ้นสงสัยเออโดยหลักการก็ต้องยกฟ้องเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายจริงๆนะคุณวิรุษจะบอกอะไรกับคนที่กาลังติดตามข่าวลุงวลอยู่ตอนนี้ต้องมีสติ อตอนนี้มันกลายเป็นอุปทานหมูไปแล้วนะฮะหนึ่งคดีไม่สิ้นสุดคำพิพากษาก็ไม่ได้ลงโทษลุงพลข้อหาฆ่านะเพราะฉะนั้นขอให้ตระหนักว่าลุงพลไม่ใช่ตามคำพิพากษาลุงพลไม่ใช่คนร้ายในการฆ่า,านะฮะตามคำพิพากษาบอกแค่ประมาทประมาทแต่ปัญหาประมาทอย่างไรผมยังหาคำอธิบายรายละเอียดไม่ได้ผู้เกี่ยวข้องช่วยอธิบายหน่อย คุณจะเหียนช่วยค้นหาหน่อยว่าประมาทอย่างไร,ไ<ด>ไรแล้วเดี๋ยวมาคุยแล้วเอาฝ่ายฝ่ายไหนที่เขามั่นใจในพยาหลักฐานเนี่ยมาคุยคและที่ฝากไว้ก็คือว่าการได้พยานหลักฐานน,าฐนี้วิทยาศาสตร์มาโดยม่ชอบเนี่ยอันตรายมากครับ